เราน่ะไม่ได้มาเล่นๆนะ เราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันจริงจัง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุ๋มมีประโยค ภาษา อังกฤษแบบฉบับสำเร็จรูปนั่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบซึ่งซึ่งหน้าหรือว่าจะเป็นการแชทนะคะ เรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกกันเลยค่ะ Hello, how are you? Hello, how are you? หรือว่าจะถามว่า How is your day? How is your day? วันนี้คุณเป็นยังไงบ้างประโยคที่สองนะคะ Where do you come from? Where do you come from? ประโยคต่อมานะคะก็คือ Have you ever been to Thailand? คุณเนี่ยเคยมาเที่ยวที่เมืองไทยหรือเปล่า ถ้าเกิดเขาตอบมาว่า Yes, I have been to Thailand before. อ๋อใช่ ฉันเคยไปเที่ยวเมืองไทยมานะ คุณก็ตอบคุณก็ถามต่อเลยว่า Did you like it? อย่างนี้ค่ะ คุณชอบหรือเปล่า คุณชอบเมืองไทยหรือเปล่า อย่างนี้นะคะ อันนี้มันก็จะช่วยสร้าง conversation ต่อๆต่อๆมาได้ใช่ไหมคะ ประโยคต่อมานะคะ นั่นก็คือ May I ask you some personal question? May I ask you some personal question? ฉันขอถามอะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวได้ไหม สมมติว่าคุยกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วอยากเราอยากรู้จักเขาให้มากกว่าเดิมนะคะ What do you do for living? What do you do for living? คุณน่ะทำงานอะไรนะคะ ประโยคต่อมานะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะถามเขาว่าเขาว่าโสดหรือเปล่า แต่เราอะไม่อยากจะถามตรงๆ เราสามารถพูดได้ว่า Are you seeing someone? Are you seeing someone? Seeing ตัวนี้ไม่ได้แปลว่ามองเห็นนะคะ seeing ตัวนี้แปลว่าคุณกำลังคบกับใครอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดเขาตอบมาว่า ไม่ฉัน no, I'm single. No, I'm not seeing anyone อย่างนี้นะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า I am looking for a serious relationship. I am looking for a serious relationship. ก็คือฉันอะกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่มันจริงจังอยู่นะคะ เราน่ะไม่ได้มาเล่นๆนะ เราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันจริงจัง ประโยคต่อมานะคะ It was nice talking to you. It was nice talking to you. ก็คือฉันน่ะรู้สึกดีที่ฉันน่ะได้คุยกับคุณ แล้วเราก็ตอบไปเลยว่า Do you have Facebook? Do you have Facebook? คุณมี Facebook หรือเปล่า <laughs> ขอ หรือว่าจะเป็น ไลน์ ก็ได้นะคะ ก็ก็ก็เปลี่ยนจาก Facebook เป็น ไลน์ หรือว่า WhatsApp อะไรก็อะไรก็ได้ Do you have Facebook? Do you have Line? Do you have WhatsApp? อย่างนี้นะคะ เวลาที่เราบอกเขาเนี่ยว่าเรามี Facebook แล้วเราอยากได้ Facebook เขาเนี่ย เราอย่าพูดนะคะว่า I have Facebook, you have ไม่นะคะ ต้องถามว่า I have Facebook, do you have Facebook? หรือว่าจะพูดสั้นๆ I have Facebook, do you?
ประโยคต่อมานะคะก็คือ I would like to know more about you. I would like to know more about you. ก็คือฉันเนี่ยอยากจะรู้จักคุณให้มากกว่านี้ อย่างนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเริ่มจะฝึกฝนภาษาอังกฤษนะคะ บุ๋มแนะนำให้เนี่ยเราจำไปทั้งประโยคเลย เพื่อที่เวลาเราออกมาใช้เนี่ยมันจะเร็วมากยิ่งขึ้น เราจะได้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจำไปเป็นคำๆเนี่ยกว่ามันจะแปลกลับไปกลับมากว่าที่เราจะเอามาแต่งประโยคเนี่ยมันใช้เวลานานกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจำไปใช้ทั้งประโยคเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๋มก็มีเท่านี้นะคะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงบุ๋มก็ฝากไลค์แล้วก็แชร์แล้วก็ไป subscribe ให้บุ๋มด้วยนะคะในใน YouTube นะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ